มาเดี๋ยวนี้จะพามางานหนังสือบุฟเฟ่จากนายอิน 109แนะนำให้นั่ง MRT มาลงที่3ย่านเลยนะครับ ตรงนี้มีป้ายนะ เดินทางง่ายสะดวก มาเดินกันไปที่3ย่านมิตรทาวน์ตรงนี้ชั้น 5 นะครับ นี่ก็ใกล้จะถึงแล้ว และแล้วเราก็มาถึง3ย่านมิตรทาวน์เป้าหมายของเรามาถึงนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้พบกับป้ายใหญ่ๆในงานบรรยากาศมีอะไรกันบ้าง มาดูกันเลย เข้ามาโซนแรกตรงนี้จะเป็นหนังสือที่บอกว่าเป็นหนังสือออกใหม่ แล้วก็เป็นหนังสือที่น่าจะได้รับรางวัลกันในปีนี้ ตรงนี้เรียกว่าเป็นหนังสือที่เรียกว่าโคตรจึ้งกันเลยก็ว่าได้ เพราะว่าแต่ละเล่มนี่เด็ดมาก ลองดูนะ แอดเก็บภาพมาได้ประมาณนี้ ไม่หมดนะทุกคน เพราะว่ามันมีเยอะมากๆ และอีกหนึ่งเล่มนะสำหรับสำนักพิมพ์โอเพนดูเรียนก็มาเอาละเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยว่ามีอะไรกันอีกบ้าง ในงานมีหนังสือของสำนักพิมพ์แพรวกันด้วยนะครับ แล้วมาดูกันถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยและนี่คือถุงที่เราจะไปหยิบหนังสือบุฟเฟ่ต์199 บาทกัน มาดูกันเลยบรรยากาศในงานนี้คนกำลังเลือกซื้อเลือกหยิบกันนะ ในแต่ละรอบนะจะมีเวลาจับเวลาในแต่ละรอบคือ 15 นาทีนะให้เราหยิบหนังสือกันแบบจุกๆเลย แต่กติกาคือถุงต้องไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวต่อไปแอดจะพามาเก็บภาพบรรยากาศหนังสือต่างๆ ภายในงานนะ ลองดูกันนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่กำลังมองหาหนังสือ หรืออยากซื้อหนังสือในราคาถูกๆนะ เรียกได้ว่างานนี้คุ้มแน่นอนนะครับ งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 นะครับ มกรานะ จนถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ที่ 3 ย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น 5 นะ ชอบคอนเทนต์ดีลืมกดติดตามช่องของเราด้วย